สวัสดีครับวัตถุบุทุกคนนะครับ มื้อนี้ได้ยินเสียง นะครับรถไถดังตับตับตับอยู่นี่นะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกันนะครับ เลยถือโอกาสมาส่องเบิ่งครับ เดี๋ยวแต่เพิ่นสูบน้ำนะครับสูบน้ำ เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ สูบน้ำขึ้นมานี่ครับใส่ไร่นา ครับมีเครื่องสูบน้ำเพิ่นนะครับปั๊มน้ำ ใส่เครื่อง อีแต๊กๆนะครับบ้านเฮาเอิ้นอีแต๊กๆสูบจาก ห้วยขึ้นมาไร่นา สูบมาเฮ็ดหยังน้อน้ำนี่เนาะ มาเบิ่งกันนะครับเพิ่นสูบน้ำขึ้นมาเฮ็ดอิหยังกัน น้ำกำลังไหลจนลงมาอยู่นี่ ไหลลงไปนี่แหละในไร่นานี่แหละเราเห็นฮอยไถไว้อยู่นี่ นะครับว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังกัน นะครับเลี้ยวไปเลี้ยวมาพูดเห็นรถไถ จอดอยู่กลางไร่นา หมายความว่าเนาะรถติดตมบ่มันคือมีตมนานี่เนาะสูบน้ำลงไปใส่อยู่นี่ เห็นฮอยไถอยู่นี่ นี่รถไถเพิ่นกำลังสูบน้ำไปอย่างคักอยู่ น้ำก็กำลังไหลลงไปในไร่นานี่ โอ้มาสังเกตเบิ่งแล้วนะครับสังเกตเบิ่งแล้วนี่ คือสิแม่นเอารถไถมาไถนาไถฮุดนา แต่ว่ามัน ฝนตกบ่แห้งเนาะมันน้ำ พอเหนียวๆนี่บ่มีน้ำขังไร่นา รถไถก็เลยไถนาบ่ได้เหนียวติดล้อติดขีดติดผาน พู้นจอดที่รี่อยู่พุ่น เพิ่นก็เลยหาวิธีสูบน้ำลงไปใส่ เพื่อมันไถง่ายขึ้นนะครับบ่ติดล้อติดขีดติดผานเพิ่น สรุปแล้วนะครับเพิ่น สูบน้ำเพื่อที่ไถนาไถขุดนา โอ้เป็นน้ำฟ้าน้ำฝนแล้วครับปีนี้ตกก็ตกซุมื้ออยู่ฝนแต่หั้นตกค่อยๆบ่พอสิมีน้ำมีตอนบ่เป็นน้ำเป็นตอนให้ เห็นใจกันแล้วครับชาวเกษตรกรก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เฮ็ดยากเติบอยู่ เนื่องจากว่าฝนตกค่อยนะครับน้ำบ่โหง น้ำบ่ขัง ฉีดมาให้งานเนี่ยจักบัดแหน่เห็นว่าก็ได้ โอ้ลูกหลานก็แตกแซวๆอยู่ นะครับนะ ก็กำลังทำความสะอาดให้นาอยู่ เพิ่นเฮ็ดสวนนะครับเพิ่นก็เลยรื้อ พยางออกจากไร่นา อู้รถไถก็จอดซึมมิมอยู่กลางไร่นาพุ่น สรุปแล้วนะครับสรุปแล้วก็คือเพิ่นสิไถนาแต่มันไถยากนะครับบ่มีน้ำครับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับเอาส่ำนี้ละ พ้อกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ก็ขอลาพระจากกันสวัสดีครับ